Or will you fucking fight back?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การีนาฟรีไฟนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของสายเติมกันนะครับ สายเติมห้ามพลาดนะครับ อย่าลืมนะครับ เติมสองเก้าเก้าจะได้ skin สัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ มันเกี่ยวกับสีแดงแมงป่อง แล้วก็มันเกี่ยวกับปืนที่กำลังจะเข้ามาเที่ยงคืนเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น skin สัตว์เลี้ยงจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ เห็นไหมสวยดีครับ มีเอฟเฟกต์สีแดงๆด้วย แล้วก็กระทะด้วยนะครับ ถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับ นะ อย่าลืมนะครับ เติมสองเก้าเติมสองเก้าเก้าจะได้รับ skin คู่หูนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับทุกคน ถ้า ถ้าเติมสองเก้าเก้าจะได้รับ skin คู่หูจะเป็นแบบนี้ครับนะครับ อ่า จะเป็นแบบนี้นะ นี่ครับ skin คู่หู นี่ จะได้เอฟเฟกต์ประมาณนี้นี่นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนอย่าลืมนะเที่ยงคืนนะครับ มันจะเก็บกรรม มันจะมาแบบไหน เดี๋ยวดูปืนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายจะมาแบบไหนรูปแบบไหน เดี๋ยวผมจะเอาจะอธิบายมา เอ้ย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับ ดู skin ปืนก่อนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ปืนซองยาวฮะ เหมือนแมงป่องนะครับ จะชื่อตามนี้เลยนะครับนะ สวยเอฟเฟกต์เทพปะดูกันดีกว่า นี่เลเวลหนึ่งนะจะเป็นแบบนี้นะครับ อัตราการยิงลั่นหนึ่งรั่นหนึ่งเจาะเกราะหนึ่ง reload สองเออโดเอ่อการเคลื่อนที่สองเลเวลสองลั่นหนึ่งเจาะเกราะหนึ่งลบการเคลื่อนที่ลงหนึ่งเลเวลสาม ability ใหม่นะครับ จะเป็น ability แค่ใหม่นะครับ นะ สวยเฉยๆ ability ที่สี่นะครับ จะเป็นลั่นสองเจาะเกราะหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะฮะ เนี่ยแบบงับงับ มาแบบ แมงป่องติดพิษนะครับ ability ที่ห้า จะเป็นสังหารศัตรูนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นท้องฟ้านะฮะ สวยหรือไม่สวยก็ดูกันเอาเองนะครับ ทุกคนจะเป็นแบบ นี้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ยิงศัตรูแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์แบบตอนยิงนะครับ ปากกระบอกปืนนะครับ แล้วก็จะมี ปากกระบอกปืนแล้วก็ ปืนจิ้วจิ้วจิ้วนะครับ แล้วก็จะเป็น จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคน แล้วก็ ability ที่เอ่อที่ ที่หกเอาแล้วกันที่หกอ่าโอเค ability ที่หกก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเปิด ability แล้วก็จะ ถ้ายิงไปสองนัดถึงสามนัดก็จะ reload เร็วเร็วนะครับนะ นี่ ability ที่เจ็ดนะครับ บอกเลยครับโคตรโคตรโคตรโหดกระโดดยิงครับ นี่แอคเป็นทันทีโคตรเฟี้ยวโคตรเท่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ นี่โดนแมงป่อง โดนแมงป่องต่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบ กลายร่างครับ นี่โคตรเฟี้ยว นี่ โคตรเฟี้ยวโคตรเท่ครับ นี่ แล้วก็แอคเป็นทันทีว่า กูหล่อเราเอาโทษโทษโทษ <laughs> ก็ก็ประมาณนี้นะนี่อื้อหือเฟี้ยวครับทุกคนปึ๊บ โชว์ฝีมือดี นี่เฟี้ยว แล้วก็มี ability ที่แปดนะครับ บอกเลยโคตรโหดกระโดดยิงครับ เราต้องเล่น เอ่อสี่วีสี่นะครับ เราก็ต้องฆ่าศัตรู คนที่ที่สุดท้าย จะได้ จะได้ตัวนี้มานะครับ เอ่อ การแบบ ถ้ายิงศัตรูคนสุดท้ายจะเอฟเฟกต์แบบ เอฟเฟกต์ มันจะมาแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแมงป่องนะครับ แล้วจะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็น reload นะครับ อัตราการ reload นะครับ นี่โคตรเฟี้ยวฮะนี่ แล้วก็มีอันนี้ด้วยครับ เสียงมันจะเป็นเสียงน้ำแบบน้ำกระจายน้ำ เลือดนะครับ ถ้าเป็นเสียงปกติก็ แล้วแต่ทุกคนครับ คุณจะปรับแบบเสียงแบบนี้ก็ได้ ปกติก็ได้นะครับ เราไปดูเอฟเฟกต์กันนะครับ นี่กดเลยครับ การเล่นแบบไหนดูกันเลยครับ นี่ นี่ reload เองครับ ดูปังปังเฟี้ยวครับทุกคนนี่เห็น นี่เล่น ตอนเล่นสี่วีสี่นะครับศัตรูที่หนึ่งศัตรูสุดท้ายนะครับ อ่าศัตรูสุดท้ายปุ๊บ มันจะปูย่าเลยเอ้ยมันจะ เอออ่าตัวตัวสัตว์มันจะออกมานะครับเอฟเฟกต์แมงป่องมันจะออกมาครับ มันจะมาแบบไหนเรามาดูกันนะครับ ขอเปิดตัวแล้วกัน มาเปิดเปิดตัวเสร็จดูปืน skin ปืนเอ่อเอ่อปืนซองยาวไปแล้วก็มาดูว่ามันมาแบบไหนรูปแบบไหนดูกันครับ มันมากิจกรรมไม่ใช่ตู้แปดทีการันตีกินเกลือนะครับ คือคุณไม่ได้หมด อืมกี่เพชรนะ ไม่ต้องหมดอ่ะหนึ่งหนึ่งมือเออหนึ่งพันเพชรหรอก ต้องใช้เพชรประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเออหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเพชรอะประมาณประมาณนี้ มันจะเกี่ยวกับนี่จะกิจกรรมแบบนี้รังผึ้งนะครับ รังผึ้งนะครับ ก็ต้องใช้โทเค็นหนึ่งร้อยโทเค็นก็มาแลกอันนี้กันได้นะครับ ถ้าเก็บโทเค็นหนึ่งร้อยแล้ว คุณจะได้รับบอกเลยว่าปืน skin ปืนแล้วไปอัพเองนะครับ ถ้าจะอัพก็ต้องใช้ ห้าหมื่นนะครับห้าหมื่นแล้วก็ เอ่อห้าหมื่นนะครับอ่ะก็ประมาณนั้นละห้าหมื่นนะครับ ก็มันจะมาวันไหนครับ มันจะมาวันที่ห้าเที่ยงคืนนะครับ มันจะมาเที่ยงคืนวันที่ห้านะครับ เตรียมเพชรรอไว้หมื่นหนึ่งครับหมื่นหนึ่งกับพันหนึ่งนะครับ อันนี้มันไม่ได้เป็นตู้สุ่มแปดที แต่ผมเสียใจว่ามันไม่เป็นตู้สุ่มแปดทีเลย เพราะว่าถ้าเป็นตู้สุ่มอ่ะมันจะหมดตู้แบบนี้ได้เลยใช่ไหมครับ แต่มันแปลกที่สุด ปืนนี้กระบอกนี้แปลกที่สุดมากเลยครับ คือเป็นรังผึ้งนะครับ ใช้โทเค็นหนึ่งร้อยไปแลกมัน ไม่รู้อ่าเป็นแค่เวลเจ็ดหรือเวลหนึ่งเราไปตรงเอ่อเดี๋ยวเราต้องไปดูตอนที่มันมาใหม่นะครับนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับนะ ก็ประมาณนี้ที่ผมมารีวิวประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาตัวไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ จุ๊บ